สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ อีกคลิปหนึ่งนะคะ วันนี้สำหรับที่ป้าเปียกก็อยากจะมานั่งพูดคุยทักทายตรงนี้นะคะ ตรงเก่าที่เก่านะคะ แต่เวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆนะคะสำหรับที่ วันนี้ป้าเปียกก็ไม่อยากจะนอนคือมันนอนมันก็นอนไม่หลับอะเนาะว่าจะพักผ่อนแต่ว่าป้าเปียกก็เลยมานั่งพูดคุยตรงริมหน้าต่างตรงนี้นะคะ ก็วันคลิปนี้ป้าเปียกก็อยากจะพูดถึง เกี่ยวกับ การเดินหน้าทำความดีของลุงพลป้าแตนอีกนะคะ จากเมื่อวานนะคะใช่ไหมคะพวกเราก็รู้ทราบกันนะคะว่าป้าแตน มีตำรวจมาหาแล้วก็เจอไหม เชิญนะคะให้ไปรับรู้ข้อกล่าวหาอะไรประมาณนี้นะคะป้าก็พูดไม่ค่อยเป็นถ้าพูดไม่ถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยก็แล้วกันนะคะ แต่ว่าทุกท่านรู้แล้วล่ะทุกคนทราบแล้วแหละนะคะว่าป้าแตนได้รับเชิญหมายเชิญเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ แต่ว่าตอนนี้เมื่อคืนนี้ป้าเปียกก็ดูลุงพลป้าแตนนะคะเขามีการไลฟ์สดบ้างทำคลิปบ้างอะไรบ้าง ก็ทำให้รู้ว่าสองคน เขายังเข้มแข็งนะคะยังแข็งแกร่งยังยิ้มหน้าสู้กับความดีที่เขาได้ทำมาในแต่ละวันนะคะความดีที่เขาได้ทำในแต่ละวันนั้นมันก็ทำให้เขามีพลังบวกใช่ไหมคะ มีพลังบวกไม่ว่าเขาจะเจอปัญหา อุปสรรคหรือเหตุการณ์อะไรที่มัน ดูแย่นะคะแต่เขาก็จะไม่แพ้ไม่ยอมแพ้ค่ะเขาจะไม่ยอมแพ้ เนื่องจากว่าจิตใจเขาเข้มแข็งพอนะคะแล้วก็มีพลังบวกมีคุณงามความดีที่เติมในจิตใจของเขาที่เขาได้ทำมามันก็จะทำให้เขาเนี่ย สามารถที่จะยิ้มสู้ได้เพราะว่า อย่างเช่นวันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาเขาก็หลังจากเขาทำบุญใส่บาตรตามปกติแล้วนะคะเขาก็มีการเดินทางนะคะเท่าที่ป้าดูเมื่อเช้านี้ ลุงพลป้าแตนและก็ ทีมแอดมินของเขาแล้วก็ยังมีน้าฝนด้วยนะคะน้าฝนเดินทางไปเพื่อที่จะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการขายของออนไลน์ เพื่อที่จะไปเพิ่มเติมโอเคแล้วเขาทำมาในระยะหนึ่งแล้วสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่า เขาก็อยากจะทำ ตรงนั้นให้มันดีให้มันเป็นอาชีพที่สามารถที่จะ มั่นคงในอนาคตนะคะก็คือสามารถที่จะค้าขายออนไลน์ ได้อย่างมีวิทยายุทธว่างั้นเถอะมีวิชาความรู้ในการที่จะทำตรงนั้นเขาก็พาแอดมินของเขาไปเรียน ไปเรียนรู้ในการที่จะขายของออนไลน์นะคะแล้วก็มีน้ำฝนไปด้วย สิ่งหนึ่งที่ป้าแตนพูดก็พูดคุยกับลุงพลไปเนาะก็มี เอฟ ซี เข้ามาแซวเข้ามาหยอดกำลังใจให้นู่นนี่นั่นลุงพลก็แต่งตัวมาดเข้มเท่เมื่อเช้านี้ใส่ชุดออกสีโทนดำแล้วก็ใส่แว่นตาดำ แล้วเขาก็มีการแซวเขาก็ยิ้มนะคะลุงพลขนาดเขาอยู่ในมาดที่เข้มแต่ถ้าเขายิ้มออกมันก็ทำให้ ตรงนั้นบรรยากาศมันก็คลี่คลายสว่างไสวได้เหมือนกันนะป้าแตนก็เป็นจะแซวกันอยู่ก็น่ารักนะคะ แต่ป้าแตนเขาก็เข้มแข็งนะเขาก็ยิ้มสู้ได้เท่าที่ป้าดูนะคะ เมื่อเช้านี้ ป้าแตนก็ พูดถึงว่าอะไรก็แล้วแต่ ที่มันผ่านเข้ามาเขาจะเขาจะไม่ท้อนะคะเขาจะท้อไม่ได้เขาจะต้องลุกขึ้นสู้เดินหน้าสู้ต่อไป ไม่ว่าอะไรจะเข้ามาก็แก้ไขปัญหากันไป แต่ว่าสิ่งที่ป้าก็อยากจะชื่นชมในความคิดของป้าแตนนะคะ ก็คือว่า ตลอดนะคะ ความคิดนี้ป้าก็ยังสนับสนุนอยู่เสมอนะคะ ก็คือป้าแตนต้องการที่จะกระจายรายได้ไปในหมู่พี่น้องในในหมู่บ้านนะคะ สร้างอาชีพให้กับพี่น้องในหมู่บ้านกกอกนะคะ ในการที่จะมีความมั่นคง กับการดำรงชีวิต ซึ่งวิถีชีวิตเมื่อก่อนนี้ก็อยู่กับการทำไร่ทำนากรีดยางทำสวนยางนะคะ แต่ว่า ตอนนี้ก็มีอาชีพหนึ่งเสริมเข้ามาแล้ว แทบจะว่าหลายคนทีเดียวนะคะ ไม่ไม่อาจจะไม่ใช่ทั้งเกือบจะหมู่ทุกเกือบจะทั้งหมู่บ้านหรอก แต่ว่ามันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีคนที่มาทำอาชีพ YouTube นี่เยอะมากแล้วนะคะสำหรับบ้านกกอก ไม่นับรวมที่มียูทูบเบอร์ข้างนอกที่เข้าไปอยู่ที่นั่นนะคะ ที่เขาไปปักหลักอยู่ที่นั่นนะคะ แต่ว่ามันเป็นหมายถึง ยูทูบเบอร์ของเป็นพี่น้องชาวบ้านกกอกเองนะคะ ที่มาทำอาชีพนี้ และก็อีกอย่างหนึ่ง มันน่าจะเป็นอาชีพที่เอื้อกันกับอาชีพยูทูบเบอร์ก็คือการค้าขายนะคะ เหมือนป้าแตน ทำอยู่ณเวลานี้ป้าแตนนัดแต่ ใช่ไหมคะ ก็ทำอยู่ก็คือการค้าขายออนไลน์ด้วย แล้วก็การทำอาชีพ YouTube ด้วย เอื้อกันยังไงก็เขาขายของออนไลน์ใช่ไหมคะเขาได้โฆษณาขายทาง YouTube ของเขา เอฟ ซี ก็ได้มาซื้อของของเขาซื้อของร้านของเขาผ่านทางที่เขาไลฟ์สดขายใช่ไหมคะ นี่แหละจึงจึงเป็นการเอื้อกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราขายอยู่หน้าร้านเท่านั้นมันก็อาจจะ ขายไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกเพราะว่าหมู่บ้านมันเล็กนอกจากเวลามีนักท่องเที่ยวมาเยอะๆหากไม่มีโควิดนะคะ แต่ว่าถ้าเขาขายของออนไลน์ได้นะคะ ผ่านทางการไลฟ์สดไม่ว่าจะเป็นเพจที่ Facebook อะไรก็แล้วแต่ที่ YouTube เขาก็สามารถที่จะขายได้ตลอด ทั้งวันนะคะ ตลอดเวลานะคะ ขายเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ รับออเดอร์แล้วก็ ส่งของนะคะ แพ็คของส่งของ มันก็เป็นสิ่งที่ดีด้วย แต่ว่าการที่เรา จะ สามารถทำให้มันขายดิบขายดี ขยายกิจการเป็น ใหญ่ๆได้ แล้วก็สามารถที่จะมีอาชีพมีเงินมีอาชีพหลักมีความมั่นคงตรงนี้มันก็ต้องเรียนรู้วิทยายุทธนานะคะ เขาก็เลยพาทีมงานของเขาไปเรียนรู้วันนี้ และดีด้วยความคิดดีหนึ่งที่ป้าบอกก็คือเขายินดีเขาอยากจะกระจายรายได้ไปสู่พี่น้องนี่แหละสำคัญมาก ถ้าหากพี่น้องถ้าหากเราเจริญอยู่คนเดียวใช่ไหมคะ เราเจริญรุ่งเรืองอยู่คนเดียวนี้ ถ้าหากแวดล้อมบริบทแวดล้อมเราพี่น้องชุมชนยังยากจนมันก็ มันก็อาจจะทำให้เรานี้ มันก็มีมีความสุขอยู่แต่ว่ามันก็มองยังมองเห็นพี่น้องยังขาดรายได้อยู่มันก็ยัง ไม่สบายใจใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเราสามารถที่จะช่วย ให้พี่น้อง สามารถที่จะลุกขึ้นมาทำมีอาชีพมีรายได้ได้นั้นมันดีใจน่าน่าภูมิใจกว่าเจริญไปด้วยกันรุ่งเรืองไปด้วยกันนะคะป้าก็เลยมองว่าเออลุงพลป้าแตนนี้ก็เป็นเป็นแบบอย่างที่ดีในการที่จะลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองนะคะเขายินดีที่จะลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองให้เขานี่มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าและเขาก็ยังไม่ทิ้งพี่น้องผองเพื่อนเพื่อนบ้านให้อยู่เบื้องหลังให้อยู่ล้าหลังเขายินดีที่จะดึงขึ้นมาฉุดดึงขึ้นมาที่จะก้าวขึ้นมาเดินหน้าไปด้วยกันอะไรแบบนี้ป้าจึงชื่นชมในความคิดที่ว่า นอกจากจะช่วยเหลือตัวเองให้ดีขึ้น และยังอยากจะช่วยเหลือผู้อื่นให้ดีขึ้นไปด้วยกันได้ด้วย ถ้าทำให้ ป้าก็ขอเอาใจช่วยขอให้ทำให้สำเร็จนะคะลุงพลป้าแตนตรงนี้นะคะถ้าสามารถทำให้สำเร็จได้ บ้านกกอกก็จะ เป็น อีกแห่งหนึ่งที่จะจารึกไว้ใน ความทรงจำของพี่น้องในการที่ใครๆก็อยากจะไปเยือน มีธรรมะข้อหนึ่งนะคะป้ายึดมั่นอยู่ในเสมอนะคะป้ายังยึดมั่นอยู่เสมอมาก็คือ เรา เชื่อในส่วนดีของเขาเสมอ และมีความหวังเสมอ และทนต่อทุกอย่างใช่ไหมคะ ความรักนั้นก็อดทนนานและกระทำคุณให้นะคะความรักไม่อิจฉานะคะ และที่สำคัญก็คือเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอและมีความหวังอยู่เสมอและทนต่อทุกอย่างสู้ๆนะคะอดทนสู้ต่อไปนะคะลุงพลป้าแตนสำหรับป้านี้เอ้ยสำหรับคลิปนี้ป้าก็ฝากไว้สั้นๆเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ